เขาไม่ได้เรียกว่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เขาเรียกว่าใช้จ่ายอย่างมีสติ หรือว่า intentional consumption ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะจะเห็นว่าหลาย ๆ คนก็ค่อนข้างจะใช้จ่ายอย่างระมัดระวังใช่ไหมแต่ว่ามันมีคำ พูดอยู่อย่างหนึ่งเนาะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเขาไม่ได้เรียกว่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง เขาเรียกว่าใช้จ่ายอย่างมีสติ หรือว่า intentional consumption คำว่าใช้จ่ายอย่างมีสติคืออะไร อย่างเช่นสมมติว่าเรามาเลือกน้ำผลไม้เนาะ คือถ้าเป็นพี่อ่ะมันก็เห็นมีหลายราคาเลยเนาะมีตั้งแต่10กว่าบาท20กว่าบาท ยัน50บาท แล้วทำไมพี่ถึงเลือกจะหยิบขวดละ50บาทมากิน เพราะว่าพี่อ่ะรู้สึกว่าพี่อยากได้น้ำผลไม้ที่สดจริง อย่างเช่นเป็นพวก น้ำผลไม้สกัดเย็นเนาะ มีส่วนผสมของผลไม้แท้ๆ หรืออย่างอันเนี้ยเขาก็จะมีแบบ ส่วนผสมของโปรไบโอติกลงไปอีกเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราได้ value บางอย่างที่โอเคถึงมันจะ50บาท แต่เรายินดีที่จะจ่ายมันเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าจริงๆคำว่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง ไม่ใช่ว่าใช้จ่ายเฉพาะของถูกนะ แต่เราใช้จ่ายของที่เราคิดว่ามันคุ้มค่ากับเรา อย่างเงี้ยค่ะ